กราบสวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆชาวพระเครื่องทุกท่านครับพบกันเช่นเคยครับกับร้านน้องโบบารมีพระเครื่องครับพี่ๆนะครับวันนี้มีพระเครื่องมาแบ่งปันเช่นเคยครับ นะครับประมาณ30รายการครับพี่ๆครับวันนี้ครับ สนใจครับพี่ add ID Line ครับ0620890157นะครับย้ำอีกครั้งครับ0620890157ครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับพี่นะรูปภาพไม่ชัดเจนครับพี่สแกน QR code ครับนี่ขอรูปภาพเพิ่มเติมได้นะครับนะมีสมาชิกผู้ติดตามมากกว่า 14,000 ท่านครับพี่ๆนะครับนะวันนี้ก็มี30กว่ารายการครับพี่มาแบ่งปันกันเหมือนเดิมนะครับนะเหมือนเดิมเลยนะครับเพื่อไม่ให้การเสียเวลาครับพี่ไปกันเลยนะครับพี่นะหมายเลข1ครับนี่หมายเลข1นะครับเป็นพระสมเด็จนางพญาพิษณุโลกองค์นี้เนื้อเทาครับพี่ นะครับองค์นี้เนื้อเทาสวยมากๆครับนี่ นะครับนะ เนื้อหาเก่าเดิมๆเลยครับพี่องค์นี้ครับ นางพญาพิษณุโลกเนื้อเทาๆนะครับพี่นะ สวยงาม นะครับนะคมชัดครับเม็ดกรวดเม็ดทรายครับพี่นี่ครับ หมายเลข1ครับพี่นะครับเส้นสายสังกติสวยคมๆครับ หมายเลข1 <coughs> หมายเลข2ครับหมายเลข2เป็นพิมพ์ใหญ่พระรอดนะครับนะเป็นพระรอดพิมพ์ใหญ่เนื้อดินนะครับนะมีคราบกุคราบดำครับ นี่ครับพี่ เนื้อหาเก่ามากๆนะครับพี่นะเนื้อหาเก่ามากๆครับวันนี้ครับพี่เป็นพระชุดใหม่เข้าทั้งหมดเลย นะครับนะพระชุดใหม่เนี่ยนะครับนะต้องมาแบ่งปันกันพี่มาสายเลยวันนี้นะครับนะมาสายเลยไปกับเพื่อนรีบเลย นะครับนะตื่นสาย นี่ครับ เนื้อหาสวยเก่ามีคราบดำๆติด ซอกมุมเลยนะครับพี่นะวันนี้เปลี่ยนเครื่องไลฟ์ด้วยนะพี่นะเปลี่ยนเครื่องไลฟ์จะภาพจะคมชัดสวยหน่อยครับพี่นี่ครับ เป็นพระรอดครับพี่พิมพ์ใหญ่ครับองค์นี้เห็นใบหน้าใบตานะครับสวยเดิมครับหมายเลข2หมายเลข3ครับ นี่นะครับเนาะมีคราบกุครับพี่องค์นี้หมายเลข3เป็นวัดระฆังนะครับนะพิมพ์ใหญ่เกศทะลุซุ้มครับพี่นี่ เกศทะลุซุ้มพิมพ์ใหญ่นะครับนะเนื้อหาเก่ามากครับ เนื้อหาเก่ามากๆนะครับพี่นะนี่ลองดูนะครับพี่นะถูกอกถูกใจครับพี่นะครับติดต่อนะครับนะจำหมายเลขจำ EP ให้ดีครับ มวลสารครับพี่นี่มีคราบ กุคราบไข่นะครับนะคอติดเนี่ยครับ เนื้อหาเก่าสวยเดิมๆเลยครับพี่ๆนี่ มีคราบดำๆติดหลังเรียบนะครับนะเป็นหลังเรียบครับเนื้อหนึบนุ่มสวยๆเลยหมายเลข3ครับ หมายเลข4หมายเลข4นี่เนื้อหนึบนะครับนี่เนื้อบึกเลยนะครับนะนี่เนื้อหนึบนุ่มเลยครับพี่นะครับหลังยุบยุบยับยับเนี่ยครับมวลสารเยอะๆครับพี่นี่ เห็นมวลสารนะครับ เยอะมากๆครับพี่ขอบตัดครูดนะครับพี่นะขอบตัดครูดครับองค์นี้เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับนะเป็นพิมพ์ใหญ่ครับ เนื้อสวยมากๆครับพี่แบบนี้นะครับนะมีคราบ ตะคงตะไคร่น้ำนะครับเกาะขึ้นเนี่ยนะครับพี่ เนื้อสวยฉ่ำมากๆครับหมายเลข4ต่อไปหมายเลข5นะครับนะนี่ครับหมายเลข5ครับพี่เป็นบางขุนพรหมนะครับนะเป็นบางขุนพรหมครับองค์นี้เป็นพิมพ์ทรงเจดีนะครับนะ เป็นพิมพ์ทรงเจดีนะครับนะเนื้อสวยมากๆครับเดี๋ยว ทำไมไฟขาวๆตรงนี้นะพี่เดี๋ยวสักครู่นะครับ นี่ครับเป็นบางขุนพรหมนะพี่นะองค์นี้นะครับวันนี้มาได้มาหนึ่งเดียวเลยพี่นะครับนะเป็นบางขุนพรหม นี่ บางขุนพรหมพิมพ์ทรงเจดีครับพี่เนื้อหาเก่ามากๆนะครับนะมีคราบกูกอติดครับ นี่ครับพี่ เนื้อหาสวยเก่าเลยครับพี่องค์นี้ครับเป็นบางขุนพรหมนะพิมพ์ทรงนี่ครับ เป็นพิมพ์ทรงเจดี เนื้อสวยครับพี่ หมายเลข4ไอหมายเลข5นะพี่นะหมายเลข5ครับหมายเลข6นี่ นะครับมีคราบกูครับนี่พิมพ์ใหญ่ครับ เนื้อหาเก่ามากๆครับพี่ พิมพ์สวยลึกคมชัดมีคราบกูเก่า นะครับบ้านหลังนี้เก็บพระนี่นะครับนะสุดยอดมากนะครับเนื้อบึกๆเลย นะครับนะเนื้อบึกๆเลยนี่ พิมพ์ใหญ่วัดระฆังครับพี่เนื้อสวยวันนี้เนี่ยเป็นเนื้อสวยๆนะครับนะเนื้อสวยๆทุกองค์เลยครับพี่ นี่ครับ หมายเลข6หมายเลข7ครับ พิมพ์ใหญ่เนื้อขาวแก่งๆหลังสังขยายุบตัวครับพี่นี่ นะครับนะนี่แบบนี้เขาเรียกหลังสังขยาครับพี่นะครับนะเนื้อแบบยุบตัวครับ ขอบตัดกุดครูดนะครับนะ เนื้อขาวเนื้อแก่ง พิมพ์ใหญ่สวยมากๆครับพี่องค์นี้นะครับเนื้อหาขาวๆเลยนี่นะครับนะองค์นี้ครับหมายเลข7นะครับ นี่ครับพี่ท่านใดแคปรูปนะแคปได้เลยนะครับพี่หมายเลข7หมายเลข8หมายเลข8เป็นพิมพ์ฐานแซมครับองค์นี้เป็นพิมพ์ฐานแซมวัดระฆัง นี่ครับขอบตัดครูดนะครับพี่นะด้านหลังนะครับนี่ รอยปีรอยแยกครับ เห็นมวลสารนะครับพี่นะเห็นมวลสารเห็นเม็ดแร่ต่างๆครับ เนื้อหาสวยๆ ฐานแซมวัดระฆังนะครับพี่องค์นี้ครับ เนื้อหาสวยเก่ามากครับพี่เม็ดลงเม็ดแร่เพียบเลย นี่ครับ หมายเลข8ฐานแซมนะครับพี่เนื้อสวยครับ หมายเลข9พิมพ์ใหญ่ผงสุพรรณโอ้โหองค์นี้เนื้อบึกเลยนะครับพี่นะเนื้อบึกเลย นี่ นะครับนะเก็บเยอะมากนะพี่นะเก็บประมาณสัก 5-6 องค์นะครับพี่นะบ้านหลังเนี้ย 5-6 องค์เนี่ยน้องได้มา3องค์นะครับนี่เอามาแบ่งปันกับพี่ๆก่อนนะครับนะใครอยากได้ใครชอบนะครับพี่ นี่ครับติดต่อมาได้นะครับนะ แบ่งมา3องค์ครับพี่เนื้อหาเก่าๆเลยครับเป็น ผงสุพรรณเนื้อแบบสีเข้มๆน้ำตาลเข้มๆเลยนะพี่นี่ เนื้อหาสวยๆครับพี่แบบนี้ครับนี่มีคราบกุ ติดกังเลยนะพี่นะคราบกุติดกังเลยครับพี่ แล้วก็มี สีดำๆนะครับติดเกาะครับพี่นะครับนี่ เนื้อดินผงสุพรรณครับองค์นี้สวยเดิมๆหมายเลข9หมายเลข10หมายเลข10นี่นะครับนะวัดระฆังพิมพ์ใหญ่ครับพี่นะครับนะองค์นี้มี เม็ดเป็นขึ้นแบบเป็นดวงเป็นดวงเลยนะครับเป็น ตะไคร่น้ำนะครับขึ้นเป็นจ้ำเป็นจ้ำครับนี่ หลังสวยๆนะครับพี่นะหลังสวยๆข้างสวยๆครับ นี่ครับร่องรอยเนื้อหนึบนุ่มสวยนะครับพี่ พิมพ์ใหญ่วัดระฆังนะครับรูปภาพไม่ชัดเจนนะครับพี่นะแอด ID Line เบอร์โทรนะครับสแกน QR Code ได้นะครับพี่ 0620890157 ครับ นี่ครับ เนื้อสวยๆครับพี่วันนี้มีมาแบ่งปันกันนะครับนะตรงนี้เป็นพิมพ์ใหญ่ครับพี่หมายเลข10หมายเลข11นี่ครับพี่โอ้โหนะครับนะ นางพญาพิษณุโลก เนื้อกึกๆเลยครับนี่เนื้อกึกๆเลย เนื้อดินนะครับพี่ สวยเก่ามากนะครับพี่นะสวยเก่ามากครับ นางพญาพิษณุโลก เนื้อหาสวยๆบึกๆครับ มาแบ่งปันกับพี่ๆนะครับนะเนื้อสวยครับพี่นี่มีคราบกุเก่าเนี่ย คราบน้ำมงน้ำหมากครับหมายเลข11เก่ามากนะพี่นะเก่านะครับนี่ อันนี้น่าจะเป็นพิมพ์แข้งตรงนะพี่นะเป็นพิมพ์ใหญ่แข้งตรงเนี่ยครับ หมายเลข11หมายเลข12นี่มีคราบกู่ครับพี่มีคราบกู่และคราบลักติดเกาะดำๆเนี่ยครับพี่นะครับติดเป็นก้อนเลย พิมพ์ใหญ่นะครับพี่พิมพ์ใหญ่ครับ คราบกุเก่าๆเลยนะครับพี่นะ เนื้อหาสวยมากครับพี่นะครับนะเนื้อออกแก่งๆขาวๆนะครับพี่องค์นี้ครับ เนื้อออกมีความแก่งครับพี่นะครับสีขาวๆแก่ปูนเปลือกหอยนะครับนะนี่แก่ปูนเปลือกหอยครับ เนื้อก็สวยนะพี่นะเนื้อสวยนะครับ สวยเดิมมากๆครับพี่หมายเลข12หมายเลข13นี่หมายเลข13เนื้อฉ่ำนะครับนะพิมพ์ใหญ่ครับ มีร่องรอยแตกลายงานะครับนะมีรอยปีแยกนะครับหลังเป็นหลังเรียบนะครับเนื้อออกนุ่มๆนะพี่นะองค์นี้เนื้อออกนุ่มๆนี่ครับสีออกไข่ๆนะครับนะ เนื้อสวยๆรอยปีรอยแยกครับนี่ธรรมชาติ หมายเลข13ครับพี่องค์นี้ครับ หมายเลข14รูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลานพิมพ์นิยมองค์นี้เนื้อสวยนะพี่นะวันนี้ได้มา2องค์ครับเนี่ย หลวงพ่อเงินวัดบางคลานพิมพ์นิยม นะครับองค์นี้มีมือรองนะครับนะเป็นพิมพ์บีมีมือรองครับ เนื้อหาสวยมากๆครับพี่นี่ นะครับตามซอกนี่มีสาแดงๆขึ้นด้วยนะครับพี่นะมีสาแดงๆขึ้น เนื้อโลหะเขียวอมเหลืองเลยนะครับพี่นี่ เนื้อโลหะสวยมากๆนะครับหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์บีนะพี่นะพิมพ์บีมีมือรองครับ เนื้อโลหะนี่เป็นตามุ้งเลยนะพี่นะสวยๆครับนี่เนื้อโลหะเก่าๆต้องแบบนี้นะพี่นะต้องแบบนี้ครับ หมายเลข14หมายเลข15พิมพ์ใหญ่เนื้อขาวแก่ง หลังเรียบมีฝนขอบฝนข้างนะครับพี่มีฝนขอบฝนข้างครับ นี่ครับพี่เนื้อมีความแก่งนะครับพี่นะมีคราบกูติดเกาะครับนี่ เนื้อหาเก่าเลยนะพี่นะเนื้อหาเก่าพิมพ์ทรงลึกๆนะครับเนี่ยพิมพ์ทรงลึกๆครับ บ้านๆเลยครับพี่นะครับ หมายเลข15องค์นี้ครับพี่หมายเลข15นะ นี่ครับเนื้อแก่งๆขาวๆครับพี่นะครับนะ หมายเลข16หมายเลข16เป็นพิมพ์ใหญ่ครับพี่นะครับองค์นี้เนื้อหนึบสวยเลยนะครับนะรูปหลังเนี่ยนะครับมีร่องรอยนะครับหนอนด้น เนี่ยครับพี่นะครับคล้ายๆเป็นตัวหนอนนะพี่ นะครับลักษณะเนี่ย รอยปีรอยแยกนะครับมวลสาร ขอบด้านข้างครับพี่นะครับนี่ พิมพ์ใหญ่วัดระฆัง เนื้อเก่ามากครับหมายเลข16หมายเลข17หมายเลข17เนื้อแก่งขาวเลยนะครับนะเนื้อมีความแก่งครับหลังเรียบ เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับนะเป็นพิมพ์ใหญ่ครับองค์นี้ หลังเรียบๆนะครับนะมีแตกลายงาครับพี่เนื้อแก่งๆครับ ของสวยๆมาแบ่งปันกันครับพี่วันนี้ครับหมายเลข17นะครับองค์นี้ ต่อไปหมายเลข18ครับ หมายเลข18เป็นฐานแซมใหญ่นะครับวัดระฆัง องค์นี้เนื้อหนึบๆเลยนะครับนะเนื้อหนึบๆหลังเรียบครับ เป็นฐานแซมนะครับนะ เนื้อหาก็ออกสีน้ำตาลอ่อนๆครับพี่ๆ เนื้อมีความหนึบแน่น ฐานแซมใหญ่ วัดระฆัง หมายเลข18หมายเลข19นี่ครับมาแบ่งปันครับพี่เม็ดแร่ลอยๆเลยครับนี่ นะครับขอบข้างคุ้นคูด นะครับเป็นพิมพ์ใหญ่เนื้อแก่ง นะครับพี่ท่านใดนะครับนะชอบสไตล์นี้ครับพี่ติดต่อมาได้ครับ ติดต่อมาได้ครับพี่นี่ แบ่งปันกันครับพี่แบ่งปันกัน นะครับพิมพ์ใหญ่ครับพี่หมายเลข19นะครับนะ ต่อไปครับหมายเลข20นะครับหมายเลข20ครับ นะครับเป็นพิมพ์ใหญ่ครับพี่เนื้อเก่ามากครับพี่แบบนี้ผิวหิ่งๆเลย นะครับมีคราบฝุ่นนี่สีออกด้านๆเลยนะครับพี่นะสีออกด้านๆเลยครับ รอยปีรอยแยกนะครับน้ำเม็ดมวลสารนะครับนี่ พิมพ์ใหญ่วัดระฆัง หมายเลข20นะครับตรงนี้หมายเลข20ครับ สวยๆครับพี่พิมพ์คมลึกชัดๆนะครับนะ หมายเลข21นี่ครับมีคราบกุพิมพ์ใหญ่ นะครับพิมพ์ใหญ่วัดระฆังตรงนี้มีคราบกุครับพี่นี่ด้านหลังครับ นะครับนี่เม็ดมวลสารนะพี่นะฝังลึกเลย คราบกุครับนี่ เนื้อมันหนึบหนึบ หมายเลข21นะครับตรงนี้ครับ สวยครับพี่นี่ครับ หมายเลข22หลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับนะองค์นี้มีมือรองนะครับพี่มีมือรองนะครับนะเป็นพิมพ์บีนะครับนะ เนื้อโลหะครับพี่ นะครับมีขึ้นซาแดงๆนะครับนะมีสนิมเขียวเนี่ยครับ เป็นธรรมชาติ นะครับนะของ พระหล่อโบราณนี่ครับ มีสนิมเขียวนะครับก็ป่านตามยุคกาลเวลาครับพี่ เนื้อสวยเก่าๆหลวงพ่อเงิน หมายเลข22นะครับพี่หมายเลข22ครับ หมายเลข23หมายเลข23เป็นผงสุพรรณนะครับนะองค์นี้ออกสีน้ำตาลอ่อนๆครับพี่ๆนี่ครับ ออกสีน้ำตาลอ่อนๆนะครับมีคราบดำๆติดเกาะนะครับนี่เม็ดแร่ดอกมะขามครับ เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับพี่เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับนี่ แร่ดอกมะขามรอยเยอะมากๆครับนะฮะ นี่ เนื้อสวยๆครับพี่เนื้อสวยๆนะครับนะสีแบบจางๆแบบนี้ไม่ค่อยได้พบเจอนะครับพี่ไม่ค่อยได้พบเจอครับ หมายเลข23ครับ หมายเลข24หมายเลข24เนื้อนี่หนึบๆนะครับนะเนื้อหนึบๆแน่นๆครับ นี่ครับพี่ข้างแน่นๆนะครับหลังเรียบแบนๆแน่นมากครับพี่ตรงนี้ครับ พิมพ์ใหญ่นะครับนะเป็นพิมพ์ใหญ่อกกระบอกนะครับพี่ตรงนี้เนื้อแน่นสวยนึบเลย เนื้อแน่นสวยหนึบหนึบ มวลสารเป็นก้อนใหญ่ๆครับ หมายเลข24หมายเลข25นี่ครับ พิมพ์ใหญ่ครับเนื้อแก่งครับพี่ๆหมายเลข25หลังเรียบนะครับนะหลังเรียบครับเนื้อแก่งๆออกขาวๆครับพี่นะครับองค์นี้ นะครับเนื้อออกสีขาวๆมีคราบกูครับพี่แล้วก็มีเส้นเนี่ย แตกๆนะครับนะตามยุคกาลเวลาครับ นี่ครับหมายเลข25นะครับพี่หมายเลข25ต่อไปไปกันต่อหมายเลข26พิมพ์ใหญ่ครับเนื้อแก่ง สีเทาๆหน่อยนะครับพี่นะออกสีเทาๆหน่อยครับ รอยปีรอยคูดธรรมชาติเลยนะครับพี่นะธรรมชาติเลยครับ หมายเลข26ครับ เนื้อสวยนะครับนะตรงนี้ หมายเลข27นี่หนึบแน่นนะพี่นะเนื้อหนึบแน่นครับนี่ฐานแซมใหญ่วัดระฆัง เนื้อออกสีเข้มๆนะครับนะองค์นี้ออกโซนน้ำมันต่างอิ้วสีมีความเข้มน้ำตาลน้ำตาลครับ ฐานแซมใหญ่ หมายเลข28เนื้อหนึบแน่นสวยๆครับแก่น้ำมันตั้งอิ๋วนะครับพี่องค์นี้ครับ เดี๋ยวนะครับ27นะพี่นะองค์นี้หมายเลข27ครับ พูดผิดผิดถูกถูกแล้วนะครับพี่ต่อไปหมายเลข28นี่พิมพ์ใหญ่ครับพี่องค์นี้มีคราบกูเป็นจ้ำเป็นจ้ำเลยครับ หมายเลข28ครับ ลองดูนะครับพี่นะลองดูเนื้อสวยๆครับพี่ นะครับเป็นพระสมเด็จครับพี่วงนี้เป็นชุดใหม่แบบเข้าทั้งหมดนะได้หลวงพ่อเงินมา2องค์นะครับ สวยๆใครไว้ใครได้นะพี่นะใครไว้ใครได้แล้วกันนะครับนะ นี่ น้องได้มาก็มาแบ่งปันกับพี่ๆครับนี่ไปต่อมีมุมไปต่อได้ก็นะครับนะดีใจ นะครับกับพี่ๆด้วยนะครับนะสำหรับใครเก็บสะสมก็นะครับนะเนื้อหาแบบนี้ครับพี่นะครับนะทำไม่ได้นะพี่นะเนื้อหาแบบนี้ครับ หมายเลข28ครับ หมายเลข29นี่ครับนี่เนื้อแก่งๆเนี่ยพี่นะครับ เนื้อแก่งๆนี่ดีนักแลนะครับนะ เนื้อแก่งเก่า สวยๆงามๆ หมายเลข29ครับ เนื้อหาเก่ามากๆนะพี่นะครับแบบนี้ หมายเลข29นะครับต่อไปหมายเลข30ครับพี่รายการสุดท้ายวันนี้นะครับนะรายการ30นะครับเป็นประภามณฑลนะครับนะเหรียญ หนุมานแบก ลักษณะนี้เลยนะครับพี่นะเหรียญหนาๆเลย นี่ครับหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับนะมีรอยจานด้วย นะครับมีรอยจานนะครับ เนื้อโลหะเก่ามากครับ นี่ ใช้พุทธคุณนะครับนะนี่มีสาแดงๆขึ้นครับ เนื้อสวยๆครับพี่ แบ่งใช้พุทธคุณกันนะครับพี่นะ หลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่า ชัยนาท เกจิสุดยอด นี่ครับ หมายเลข30นะครับพี่นะสนใจรายการใดก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับพี่นะขอรูปภาพเพิ่มเติมได้ครับน้องโบบารมีพระเครื่องนะครับพี่นะ0620890157ครับย้ำอีกครั้งครับ0620890157นะครับรูปภาพไม่ชัดเจนครับพี่สแกน QR code ครับขอรูปภาพเพิ่มเติมได้ นะครับนะวันนี้ก็ผิดพลาดประการใดครับขอประทานอภัยไว้ด้วยนะครับนะเฮงๆรวยๆสุขภาพแข็งแรงทุกท่านนะครับแล้วพบกันใหม่ตอนช่วงเย็นๆนะครับพี่นะว่าจะมีอะไรมาแบ่งปันกันอีกนะครับเฮงๆรวยๆครับสวัสดีครับ